สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Guay Kanta วันนี้เข้าครัวกับกันตะนะคะ kantakitchen ไม่ได้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอาหารอะไรนะคะแต่ว่าเราจะมาเปิดโหลบ๊วยเพื่อที่จะชิมบ๊วยที่เราทำไว้ค่ะเมื่อช่วงตอนเดือนมีนาเมษานะคะฤดูกาลบ๊วยนะคะเราก็ได้ดองบ๊วยกันไปหลายแบบเลยนะคะมีอยู่2อย่างคือบ๊วยเค็มกับบ๊วยไซรัปนะคะที่ใช้เวลาน้อยหน่อยนะคะตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ บ๊วยเค็มกับบ๊วยไซรัปในโหลเนี่ยก็ได้ที่แล้วสามารถเอามากินได้แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆเปิดชิมบ๊วยในโหลนะคะมีเพื่อนๆถามเข้ามาในคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์เลยนะคะว่าบ๊วยที่ดองไว้ในโหลเนี่ยสามารถเอามาทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นบ๊วยดองเค็มเนี่ย นอกจากเราจะเอามาทำน้ำบ๊วยดื่มแล้วนะคะเราก็ยังสามารถเอาไปทำปลานึ่งหรือว่าเอาไปตุ๋นไก่นะคะ เป็นอาหารนึ่งอาหารตุ๋นนะคะแต่วันนี้เนี่ยที่จะมาชวนเพื่อนๆเปิดชิมเนี่ยเราก็จะทำน้ำบ๊วยจากบ๊วยไซรัปและบ๊วยดองเค็มดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันนะคะแล้วถ้าใครจะย้อนไปดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับวิธีการดองบ๊วยต่างๆนะคะก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะในคลิปการ์ดนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ให้กับช่อง Guay Kanta ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่นำมาเสนอค่ะในขวดนี้นะคะก็เป็นบ๊วยดองเค็มที่ทำเป็นบ๊วยดองเค็มผสมน้ำผึ้งในคลิปก่อนหน้านี้นะคะแยกจากโหลมาใส่ไว้ในขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนในโหลนี้นะคะก็เป็นบ๊วยไซรัปนะคะสูตรที่เราทำก็เพิ่มคุณค่าด้วยการใส่ apple cider ลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเปิดชิมจากโหลนี้เลยค่ะ ในโหลนี้เป็นบ๊วยดองเค็มสูตรแห้งนะคะที่เราใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วย ใช้แค่เม็ดเดียวก็พอนะคะ แล้วก็ยีเนื้อบ๊วย ให้ละเอียดเลยนะคะแบบนี้ยีลูกบ๊วยลงไป เติมน้ำบ๊วย ในโหลที่เราดองนะคะลงไปสัก 2-3 ช้อนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำผึ้ง แล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะจากนั้นก็ไปใส่น้ำแข็งดื่มได้เลยค่ะ น้ำบ๊วยดองเค็มผสมน้ำผึ้งนี้นะคะ ให้อารมณ์เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอาแปะแล้วก็สั่งน้ำบ๊วยมากินด้วยอย่างนี้นะคะ เค็มๆหวานๆอร่อยดีนะคะ ส่วนบ๊วยไซรัปนะคะ เราจะเปิดชิมจากในโหลนี้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งนะคะ ตักบ๊วยไซรัปจากโหล ลงไปผสมกับโซดาได้เลยค่ะ สีน้ำบ๊วยไซรัปสวยมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากด้วย สังเกตดูลูกบ๊วยนะคะ ตอนที่เราทำเราใช้บ๊วยไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เหี่ยวจนติดผิวบ๊วยเลยนะคะ เพราะว่า เนื้อบ๊วยรสชาติบ๊วยเนี่ยถูกน้ำตาลดูดออกมา อยู่ในน้ำไซรัปแล้วนะคะ แบบไซรัปที่ผสมกับน้ำโซดานะคะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ หอมรสชาติของบ๊วย แล้วก็ไม่ได้กลิ่นของ apple cider ที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ เหมือนน้ำโซดาที่เราดื่มกันตามคาเฟ่เลยค่ะ เพื่อนๆลองเอากลับไปทำดูนะคะ ว่ารสชาติแบบไหนที่ถูกปากถูกใจเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าติดขัดปัญหามีข้อสงสัยอะไรในการทำนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามเข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ